สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการรื้อถอนในส่วนของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ในจุดนี้ครับ จึงตอนนี้ก็มีการรื้อถอนไปได้เกือบจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีการตอกเสาเข็มชุดใหม่ไปแล้วเช่นกันครับ บริเวณด้านข้างกับอาคารจอดแล้วจรของสถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง เรียกได้ว่ามีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไง จะมีความคืบหน้าขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนติวานนท์ ด้านนี้ถ้าตรงไปก็จะไปที่แยกติวานนท์ไปทางบิ๊กซีติวานนท์ ส่วนด้านนี้นะครับถ้าตรงไปก็จะไปทางแยกแคราย สถานีด้านขวามือจุดนี้จะเป็นในส่วนของสถานีกระทรวงสาธารณสุขของรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ สำหรับจุดหมายของผมก็จะอยู่ถัดจากจุดนี้ไปอีกสามสถานีครับ ก็คือสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สถานีบางกระสอ แล้วก็สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง ก็คือจุดหมายของผมในวันนี้ครับ ยังไงขอตัวนั่งรถไฟฟ้าสักครู่นะครับ แล้วไปเจอกันอีกทีที่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งเลยครับ ตอนนี้ก็ออกจากสถานีบางกระสอกำลังเข้าสู่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งแล้วครับ และหน้าจุดนี้ก็คือในส่วนของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ที่อยู่ระหว่างการรื้อถอน จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีการรื้อถอนไปเกือบจะหมดแล้วนะ ส่วนด้านซ้ายจุดนี้ที่อยู่ติดกับอาคารจอดและจรก็เริ่มมีการตอกเสาเข็มมาบ้างนะครับ ก็คือด้านหน้าจุดนี้เลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีแยกนนทบุรีหนึ่งแล้วครับ ในส่วนของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนก็คือจุดหมายของเราในวันนี้ จะอยู่ด้านข้างกับสถานีแยกนนทบุรีหนึ่งจุดนี้เลยครับ ด้านล่างจุดนี้จะเป็นในส่วนของถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี ถ้าตรงไปเลี้ยวขวาก็จะไปออกถนนติวานนท์ก็ได้ ส่วนถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปที่กระทรวงพาณิชย์ก็ได้ครับ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของอาคารจอดและจร ด้านข้างกันด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครับ ด้านล่างจุดนี้คือถนนรัตนาธิเบศร์ ด้านนี้ถ้าตรงไปก็จะไปทางสถานีบางกระสอไปทางแยกแคราย ส่วนซ้ายมือจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ซึ่งในอนาคตหลังจากที่มีการรีโนเวทแล้วเสร็จ ก็จะมีสกายวอล์กเชื่อมต่อระหว่างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์มาถึงในส่วนของสถานีแยกนนทบุรีหนึ่งได้โดยตรงเลยครับ จากจุดนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ มองผ่านแนวรถมาเห็นได้เลยนะครับว่าก็เริ่มมีการต่อเสาเข็มมาบ้างแล้วนะครับ ในบริเวณจุดที่อยู่ด้านข้างกับอาคารจอดและจรด้านหน้าจุดนี้ครับ ข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจนะครับ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ โครงการภายใต้บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน มีพื้นที่ค้าปลีกรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน ตารางเมตร และมีพื้นที่ให้เช่ารวมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปด ตารางเมตร มีจำนวนร้านค้าให้เช่าอยู่ที่ สองร้อยสิบหก ร้านค้า โดยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างปิดรีโนเวทครั้งใหญ่ เพื่อจัดทำไปสู่โครงการในรูปแบบ Mixed Use รองรับการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า และร่วมกระตุ้นพื้นที่ค้าปลีกในย่านรัตนาธิเบศร์ให้คึกคักมากขึ้นสำหรับศูนย์การค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์แห่งนี้ จะมีส่วนเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าสายสีม่วง ลงที่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง โดยคุณณัฐกิจตั้งพูนสินธนา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า เซ็นทรัลพัฒนามีแผนปรับปรุงศูนย์การค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครั้งใหญ่ โดยจะปิดปรับปรุงเป็นเวลา สอง ปี แต่อาคารที่อยู่ใกล้กันยังเปิดให้บริการกับ Index Living Mall และมีพื้นที่ค้าปลีกรีเทลขนาดเล็กก็คือท็อป เพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าได้อยู่ ทั้งนี้การปิดปรับปรุงครั้งใหญ่นี้ เป็นไปตามแผนของบริษัท ภายหลังที่ทำเลรัตนาธิเบศร์มีเส้นทางรถไฟฟ้าที่เชื่อมโยง กลายเป็นทำเลที่สำคัญแห่งใหม่ จึงวางแผนรีโนเวทที่จะทำให้ศูนย์การค้ามีส่วนเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าได้เลย เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกยิ่งขึ้น โดยที่นี่เองก็ได้จัดเซลล์สุดยิ่งใหญ่แทนคำขอบคุณ และลดสินค้าราคาสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ ตอนนั้นเองผมเองก็มีโอกาสมาถ่ายคลิปในจุดนี้แล้วนะครับ ช่วงที่มีการเซลล์สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมาเพียงไม่กี่เดือนก็มีการรื้อถอนไปเกือบจะหมดแล้วครับ และตอนนี้ก็เริ่มมีการตอกเสาเข็มชุดใหม่ไปแล้วนะ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากเลยครับ สำหรับการรีโนเวทเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์แห่งนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นทางด้วยนะครับ ข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจครับด้านหน้าจุดนี้มองตรงไปก็จะพบกับจุดที่เริ่มมีการตอกเสาเข็ม ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของอาคารจราจร ตอนนี้ก็เริ่มมืดครึ้มมาอีกแล้วครับในบริเวณนี้ ซึ่งตอนที่ผมถ่ายคลิปจุดนี้ก็ไม่ทันอีกตามเคยครับ ติดฝนที่ป้ายรถเมล์ด้านหน้าของเซ็นทรัลจุดนี้ก็สักพักใหญ่เลยครับ แต่ยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าแอดไม่เป็นไข้ไปซะก่อนยังไงทำคลิปมาให้ชมอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้รวมไปถึงสถานที่อื่นๆ ส่วนตัวของแอดเองก็ค่อนข้างที่จะผูกพันกับที่นี่ระดับหนึ่งเลยครับ ตอนเด็กก็จะมาเที่ยวเล่นที่นี่อย่างบ่อยมากเลยนะ และพอโตมาก็จะมาทำงานพาร์ทไทม์ช่วงปิดเทอมที่นี่เช่นกัน ตอนเด็กที่แอดมาจำได้ว่าตอนนั้นยังเป็นห้างจัสโก้อยู่ครับ โดยทาง CPN ก็เข้ามาซื้อกิจการสยามจัสโก้รัตนาธิเบศร์เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผ่านมาครับ หลังจากนี้ก็ติดตามกันไปนะครับว่าพื้นที่ในจุดนี้หลังจากที่มีการรีโนเวทแล้วเสร็จจะสวยงามขนาดไหน เอาแอดเองมีโอกาสมาที่นี่ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งกันแล้วกันครับในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ แต่ถ้าทุกท่านเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าจะสลับสลับกันไปนะครับ แอดเองก็เร่งถ่ายคลิปในจุดนี้อย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่ทันตามเคยครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดมานะ แอดเองก็ติดอยู่สักพักใหญ่เลยครับ บริเวณป้ายรถเมล์ด้านหน้าเซ็นทรัลแห่งนี้ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับ คำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คิวไลฟ์สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ